พรรคหลักเนี่ยเอางี้ดีกว่าผมตอบคำถามพรรคหลักยังเป็น3พรรคอยู่เหมือนเดิม
ครับ ภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาชน
การเมืองไทยในคราวนี้เป็นสามเส้า
ครับ
หรือสามก๊กเหมือนเดิม
อือฮึ
จะเป็นการแข่งระหว่างพรรค ด้วยความที่เขาประกาศมาแล้ว
ครับ
ว่า พรรคส้มเนี่ยเขาประกาศ ว่าถ้าเขาแพ้ภูมิใจไทยเขาจะขอเป็นฝ่ายค้าน
ครับ อืม
มันก็เป็นการแข่งกันอยู่ในทีอยู่แล้ว
ครับ
ระหว่าง พรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นรัฐบาล
น้ำเงินน้ำเงินกับส้มครับ
กับฝ่ายค้าน ซึ่งเป็นแชมป์เก่าคือที่หนึ่ง
ครับ
ในคราวที่แล้ว เพื่อไทยเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ถ้าตามโพลเนี่ยเขาเป็นที่ 3ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นที่3จริงๆมันอยู่ที่ในมือของประชาชนจะกากบาทเลือกใน3พรรคนี้ใครมาที่1หรือพรรค
ครับ
4 5 ก็ยังขึ้นมาได้
ครับ
6 7 8 ตามทฤษฎีเป็นไปได้หมด
อือฮึ
ใช่ไหมครับทีนี้เราพูดกันตามโพลเนี่ย นะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าตามโพลเข้ามาที่3
อือฮึ
แล้วด้วยความที่เพื่อไทยเขาตอบ ว่าเขาร่วมได้
กับทุกพรรค
กับทุกพรรค
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะไปกลายเป็นลักษณะแบบนี้ คือเพื่อไทยจะเป็นคนกำหนด
อืม
ว่าภูมิใจไทยหรือ พรรคประชาชนจะเป็นรัฐบาล
โอ้โฮจะเนื้อหอมเหรออาจารย์
ที่สุด
<laughs>
ในบรรดาทุกพรรค
ครับ
คืออย่างนี้ แต่ปัจจัยสำคัญมันอยู่ตรงที่พรรคใดเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับคือถ้าหากภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพื่อไทยเขาร่วมแน่นอน
อะฮะ
ประชาชนก็ฝ่ายค้านแน่นอนเพราะเขาประกาศมาแล้ว
ตามที่ประกาศไว้
ส่วนประชาชนเป็นที่หนึ่ง
เอาอันนี้ดีกว่าน่าจะสนุก
ก็ไม่ได้แปลว่าประชาชนจะเป็นรัฐบาล
เพราะอะไร
ถ้าเพื่อไทย เขาปฏิเสธ ภูมิใจไทยก็ปฏิเสธ
ครับ
อาจจะเพราะว่าสองพรรคนี้เข้ามาคุยกันมาแล้ว
อืม
ว่าถ้าส้มชวนอย่าไป
ครับ
เราตั้งรัฐบาลน้ำเงินแดงด้วยกัน
อะฮะ
เห็นไหมครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยผมเรียนว่า ธรรมเนียมอันแข็งแรงของการเมืองไทย นะครับซึ่งไม่ได้เขียนรัฐธรรมนูญนะครับแต่ปฏิบัติกันอย่างแข็งแรงพอสมควรเนี่ยคือ
ครับ อือฮึ
พรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยเลือกตั้งเสร็จเขาจะให้พรรคที่ได้สสมากที่สุด
ครับ
ตั้งรัฐบาลก่อน
อือฮึ
นะครับเขาจะมาชวนที่2หรือที่3ก็แล้วแต่
อืม
นะครับ การที่ ไม่ยอมไปเนี่ยก็ต้องอธิบายได้
ครับ อือฮึ
ว่าเหตุใดจึง
จึงไม่ร่วม
ไม่ร่วมเพราะเขาพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
มันต้องมีคำอธิบาย
อา
ดังนั้นเนี่ยการที่พรรคส้มเขาเป็นที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าการตั้งรัฐบาล
ครับ
น้ำเงินแดงจะมีโดยง่ายนะ
อ๋อ
มันต้องมีคำอธิบาย
ครับ
นะครับว่าทำไมอันดับหนึ่งเขาตั้งรัฐบาลพรรคอันดับ2 3
ไม่ร่วมนะครับครับ
ถึงไม่ร่วม อย่างคราวที่แล้วเห็นไหมก็ต้องมีเหตุไงเห็นไหม
อา ครับ
พรรคนี้เขามีนโยบายเรื่องมาตรา112 บางพรรคก็พูดแบบนี้
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมพรรคภูมิใจไทยก็พูดประโยคนี้เลยตอนจะโหวตให้คุณพิธา
อือฮึ
แต่คราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญเขา
เออ
กำหนดแล้วนี่
ถ้าอ้างแบบเดิมได้ไหมอาจารย์
ศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกแล้วนี่ว่า 112เนี่ยไม่
ครับ อา
ไม่เป็นนโยบายพรรคไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญก็ตีเส้นตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับก็จบตรงนี้ไป
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเขาชวนเพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยไม่ไปเนี่ยภูมิใจไทยอาจจะพูดอธิบายโน่นนี่นั่นได้ แต่เพื่อไทยจะอธิบายยังไง
อืม
ว่าพรรคประชาชน
ยังมีนโยบายอยู่
มีปัญหาตรงไหนเพื่อไทยจึงไม่ร่วม
อาๆ ครับ
อันเนี้ยเห็นไหมครับผมหมายถึงว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่า ถ้าพรรคส้มมาที่หนึ่งแล้วเนี่ยน้ำเงินกับแดงรวมกันเองได้โดยอัตโนมัตินะ
ครับ ต้องให้เหตุผลบอกสังคม
มันต้องมีเหตุผลน่ะมันต้องอธิบายได้
อ่ะผมจินตนาการอาจารย์อาจารย์ชอบเปรียบเทียบแล้วก็เคยมาเปรียบเทียบในรายการว่าเหมือนหนังชีวิตเหมือนคู่รักแดงส้มน้ำเงินนะตอนที่เขาจาก
โอ้
จำได้ไหมอาจารย์ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยหนังชีวิตเนี่ย
มันมีคนรักใหม่คนรักเก่า
คนรักใหม่คนรักเก่าอุตลุดนะ
แฟนเก่ากับคนรักใหม่
สม มุติสีส้มได้ที่หนึ่งนะอาจารย์แล้วทุกพรรคการเมืองไม่ร่วมโดยให้เหตุผลว่าติดขัดและไม่สบายใจในเรื่องของมาตรา112ซึ่ง
ครับ
ประเด็นนี้นะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะชอบไปโยนกลางวงเวทีดีเบตและชอบให้ยกมือกันนะบอกว่าไม่ร่วมไม่สบายใจได้ไหม
ก็เรื่องมาตรานี้มันเป็นนโยบายไม่ได้แล้วนี่
ครับ
ไม่ใช่นโยบายของพรรคใดแล้ว
อืม
อย่าลืมนะครับว่าตอนปี 256เนี่ยมันเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลจริงๆแล้วความจริงก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยด้วยนะ
อืม ครับ อืม ลืมไปเลยนะอาจารย์นะ
เพื่อไทยก็มีนโยบายนี้ด้วยนะ
ครับ
คุณแพทองธารเคยพูดเลยนะครับ
อือฮึ
เรื่องการแก้ไข
ครับ
คือมาตรา 12เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยใครไปแตะต้องเข้าก็กลายเป็น เหมือนกับว่าไม่จงรักภักดีซึ่งผมว่าตอนนี้ก็พูดกันไกลเกิน
ครับ อือฮึ
เพราะเรื่องโทษเนี่ยผมพูดอย่างนี้นะครับพูดแบบนักวิชาการ
ครับ
โทษของมาตรา 12เนี่ยแต่เดิมนะครับตั้งแต่สมัยสมบูรณ์สิทธิราชก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
ครับ
โทษจำคุกไม่เกิน7ปี
ครับ
โทษขั้นต่ำก็ไม่มี
อือฮึ
หมายถึงว่าศาลจะลงโทษในความผิดสถานเบาจำคุก1เดือน2เดือน3เดือน ก็ได้
ครับ
แต่โทษขั้นต่ำเพิ่มเป็น3ปี จะความผิดเบาแค่ไหนก็ต้อง3ปีเป็นอย่างต่ำแล้วโทษสูงสุดแต่เดิมไม่เกิน7ปีกลายเป็น15ปี
ครับ อือฮึ
เพราะการยึดอำนาจ ในวันที่6ตุลาคม 2519
อ๋อจากเหตุการณ์นั้นนะอาจารย์
คณะรัฐประหารเข้ามาออกประกาศคณะปฏิวัติ
ครับ
มาเพิ่มโทษฮะ
อือฮึ
ไว้ง่ายคือไอ้การเพิ่มโทษเนี่ยก็เป็นการเพิ่มโทษโดยคณะปฏิวัติครับ
ครับ
ไม่ใช่โดยกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบ
อือฮึ
งั้นตัวโทษเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เอาละ ในขณะนี้เนี่ย ด้วยความที่ ศาลรัฐธรรมนูญก็ขีดเส้นแล้ว
ครับ
ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่พึงกระทำ
ครับ
ดังนั้นมันก็ไม่ใช่นโยบายของพรรค
โอเค
ใดแล้วในตอนนี้
ครับ งั้นผมให้อาจารย์เดา
นะครับ ดังนั้นเหตุผลนี้มันจะไม่ใช่เหตุผลนะ
ครับ
เอางี้ผมสรุปงี้ก่อนนะ
ครับ
คือย้ำนะครับว่า อยู่ที่ประชาชนนะครับว่าจะเลือกพรรคใดเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าพรรค เอางี้สูตรง่ายสุด ถ้าภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
รัฐบาลน้ำเงินแดง เพราะส้มเขาประกาศเป็นฝ่ายค้านแล้วถ้าเขาแพ้
อือฮึ
พรรคภูมิใจไทย
ครับ
นะครับถามว่าทำไมต้องประกาศเพราะว่าเขาต้องการแก้ เรื่องที่เป็นฝ่ายค้ำ ต้องการแก้ข้อที่ว่าเลือก ส้มได้น้ำเงิน
ครับ
เลือกประชาชนแล้วได้พรรคได้คุณอนุทิน
อือฮึ
อย่างเงี้ยนะครับเขาต้องการแก้ตรงนี้
ครับ
ถ้าเขาแพ้ พรรคน้ำเงินเขาเป็นฝ่ายค้านเลย
อือฮึ
อันนี้ ถ้าพรรคภูมิใจไทยอันดับหนึ่งนั่นคือรัฐบาล น้ำเงินแดง
ครับ
นะครับส่วนถ้าเกิดพรรค แดงชนะที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งโอกาสดูจะยากหน่อยถ้าดูจากโพลต่างๆพรรคแดงจะเป็นคนเลือก
อืม
นะครับว่า จะเลือกน้ำเงิน หรือเลือกส้ม
ครับ
คุณเก่งว่าเขาจะเลือกใครล่ะถ้าแดงเป็นคนเลือก
เออ มันน่าจะไม่น่าส้มไหมอาจารย์ไม่รู้นะเพราะว่าคุณทักษิณเคยพูดว่าถ้าแดงผสมกับส้มมันจะแรงเกินไปนะเคยพูดบนเวทีปราศรัยหาเสียง
เมื่อไหร่
สมัยนายกอบจอาจารย์ที่แข่งกัน
แล้วตอนที่ติดคุกแล้วเนี่ยยังพูดอย่างเดิมอยู่ไหม
<chuckles> อ๋อ ไม่แน่ใจนะอาจารย์
อันนี้ติดในเดือนที่5แล้วนะ
อ้อๆๆๆครับ
เนี่ย โทษทีเดือนที่
ครับ
4จะครบ6 เดือนคือวันที่ 9 มีนาคม
อืมอือฮึๆ ครับ
นะครับอันนี้เดือนมกราคม6 4 เดือนครึ่งละต้องไปถามอีกทีว่าจะพูดยังไง
โอ้ต้องถามจากเอาจากลูกแหละอาจารย์ครับ
อ่ะเห็นไหม ถ้าเพื่อไทยเป็นแต่ว่าคนไม่ก็พูดในมุมนี้เท่าไหร่นักเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยดูจากโพลแล้วที่2ยังยากเลย
ครับ อือฮึ
อย่าว่าแต่ที่ 1ใช่ไหมครับโพลก็ไปในทางที่เรียกว่าที่1เป็นการชิงระหว่าง
ครับ
ส้มกับน้ำเงิน
ส้มกับน้ำเงิน
ใช่ไหมครับโดยยังดูเหมือนว่ายังให้ภาษีส้มดีกว่าเพราะดูจากโพลนะครับ
ครับ
ก็เลยสูตรที่เป็นไปได้มากกว่า
ครับ
แล้วถ้าหากว่าพรรคส้มไปที่1จริงเนี่ยก็คือสูตรเนี้ย
อะฮะ อา
ถ้าส้มไปที่ 1ส้มจะชวนใครระหว่างน้ำเงินกับแดง
ครับ ครับ
คุณเก่งว่าชวนใคร
โอ้โฮให้ผมวิเคราะห์เหรออาจารย์ไม่กล้าเดาอะไรในทางการเมืองเลยอาจารย์
แนวโน้มเขาเนี่ยเขาจะชวนแดงมากกว่าอยู่แล้ว
หรือ เหรออาจารย์จริงไหมเนี่ย
อ้าว จริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเขาเป็นฝ่ายเลือกเนี่ยเขาจะเลือกใครล่ะ
ครับ ครับ
ระหว่างคนรักเก่า
อือฮึ
ที่เคยทิ้งเข้ามา
อา
กับคนรักใหม่
ที่เพิ่งหักอก
ที่เพิ่งสัญญาไป MOA
<chuckles>
ต่างๆแล้วก็ไม่สำเร็จเหมือนกันเนี่ย
เออๆ ครับๆ
คือสุดท้ายก็อกหักมาจากสองคนอ่ะก็จะเลือกอีกทีไงว่า
อา
สองคนนี้ทำใครทำเจ็บ
เออใครทำเจ็บใครทำเจ็บมากกว่าฉัน
มากกว่า ใครมีโอกาสจะคืนดีกันแล้วดีกว่ากันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเปรียบเปยนะ
อาจารย์ ครับ
ผมคิดว่าทิศทางที่ใกล้เคียงกันมากกว่าเนี่ยคือส้มมีโอกาสจะชวน พรรคแดงมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าไอ้ตอนที่เขาโหวตให้คุณอนุทินเนี่ย
อืม
ทำให้เขาเสียคะแนนนิยมไปไม่ใช่น้อย
ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเขาเลือกได้ผมคิดว่าโอกาสของเขาจะเลือกพรรคเพื่อไทยน่าจะมีมากกว่า
อือฮึ
อันนี้ผมว่าตามเนื้อผ้านะ
ครับ
แต่คำถามคือแล้วถ้าชวนเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไปไหม
อาจารย์จินตนาการเพิ่มหน่อย
เขาจะไม่ไป
อ๋อตอบเลยเหรอ
เขาจะไม่ไปถ้า
อา
เขาคุยกับพรรคน้ำเงินไปแล้วไง
อ๋อ
ที่พูดไปเมื่อกี้นี้
แอบคุยกันอยู่
อะไรแบบนี้แต่ว่าต้องมีคำอธิบาย
ครับ อือฮึ
แล้วในทางกลับกันนะครับถ้าชวนแล้วไม่ไปเนี่ย ถามว่าส้มจะมาชวนน้ำเงินไหม
อืม
ก็ต้องชวน
ครับ
น้ำเงินก็จะไม่ไป
อืม
นะครับถ้าหากคุยกับแดงไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการ พลาดขึ้นมาเนี่ย คือการเป็นฝ่ายค้านนะ น้ำเงินจะมั่นใจได้ไง ว่าแดง จะ จับมือกันแน่น
ไม่แอบไปคุยกับส้ม
ส้มชวนอย่างไรก็ไม่ไป
ครับ
แล้วแดงจะมั่นใจได้ไงว่าน้ำเงินจะเกาะจับมือกับแดงแน่น
ระแวงกันเองนะอาจารย์
เอ้า เกิดใครหักหลังขึ้นมานะครับ
<laughs> ครับ
อีกคนก็เป็น
รัฐบาลเลย
ฝ่ายค้านเลยนะ
อ๋อเป็นฝ่ายค้าน
เป็นฝ่ายค้านเลยนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมยังมองว่าถ้าส้มเป็นที่หนึ่งเนี่ยยังอยู่ในฐานะที่มีโอกาสอยู่นะครับไม่ได้แปลว่าโอ้ถ้าไม่ถึงครึ่งเป็นฝ่ายค้านแน่
ครับ อืม
ก็ไม่แน่
ครับ
นะครับเพราะการที่ส้มเป็นฝ่ายค้านแน่เนี่ยคือส้มเป็นที่สอง
อืม
ส้มเป็นที่หนึ่งเป็นฝ่ายค้านต่อเมื่อแดงกับน้ำเงินจับมือกันแน่น
ครับ
แต่ว่าต้องมีคำอธิบายว่าทำไมถึงไม่ร่วมรัฐบาลกับเขา
อือฮึ
แล้วอยู่ที่ ฝีมือของส้มในการต่อรอง
ครับ
นะครับแล้วถ้าหากว่าความมั่นใจระหว่างแดงกับน้ำเงินซึ่งผมก็ไม่แน่ใจจะมั่นใจขนาดไหนว่าจะจับมือกันแน่น
อือฮึ อืม
เอาง่ายๆครับผู้นำในจิตวิญญาณ
อือฮึ
คือคุณเนวินคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
เชื่อใจกันขนาดไหนครับ
อืม
ว่าจะจับมือกันแน่นเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจในข้อนี้
ครับ
นะครับดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้แปลว่าส้มเป็นฝ่ายค้านแน่นะ
อือฮึ
ถ้าเป็นไม่ถึง 250เพราะ250ไม่มีใครถึงครับ
ครับ อืม
3พรรครวมกันเนี่ยเกิน350แน่
ครับ
แต่ใกล้ๆอาจจะเผลอๆอาจจะไปถึง370 180 3พรรคเนี่ย
อือฮึ ครับ
แต่ใน3พรรคนี้ไม่มีใครถึง
อืม
200ด้วยซ้ำไป ถ้าดูจากโพลในขณะนี้ดูจากวินาทีนี้
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการตั้งรัฐบาลต้องมี2พรรคขึ้นไป
ดัง ครับ
แล้วก็2ใน3ส่วน4กับ5ถ้าว่ากันตามโพลนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง เรื่องจริงเป็นเรื่องของประชาชนที่จะโหวตนะครับแต่ตามโพลเนี่ย4กับ5เนี่ยอันดับ4คุณเก่งว่าเป็นใครประชาธิปัตย์หรือกล้าทำ
ครับ หรือกล้าทำ เดา อาจจะกล้าทำไหมอาจารย์
ถ้าว่ากันตามโพลก็ต้องประชาธิปัตย์
แต่ผมเชื่อโพลนะแต่ว่ากล้า
ถ้าเชื่อโพลก็ต้องประชาธิปัตย์สิทำไมถึงกล้าเดาว่ากล้าทำ
แต่ นี่กล้าทำเขาทำงานไม่อยู่ในโพลนะอาจารย์เวทีดีเบตก็ไม่ค่อยขึ้นหรอกแต่เขาบอกทำงานแบบอย่างเข้มแข็งในพื้นที่
ทำพื้นที่ดี
ครับ
ทีนี้ ผมคิดว่า เรารู้อยู่แล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์กับกล้าทำคือ4กับ5เนี่ยเขาแยกกันแน่
ครับ
เพราะคุณอภิสิทธิ์ประกาศ
ไม่ร่วมกล้าทำ
ใช่ เมื่อได้เกิดการแบ่งไง ว่าถ้าหากว่า พรรคภูมิใจไทยร่วมกับกล้าทำไม่มีประชาธิปัตย์ ถ้าเลือกประชาธิปัตย์ก็ไม่มีกล้าทำ
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้ยินว่าคุณอนุทินเขามาแก้หรือยังนะหรือประกาศยังไง
อืม
นะครับเพราะคุณธรรมนัสเนี่ยเคยพูด
ครับ
ว่าเคยคุยเรื่องนี้กับคุณ อนุทิน
อืม
นะเพราะตอนหลังจากที่ทั้งคุณอภิสิทธิ์ทั้งคุณณัฐพงศ์ก็ประกาศว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าทำเนี่ย
อือฮึ
คุณธรรมนัสก็ไปคุยกับคุณอนุทิน
ครับ
แล้วคุณอนุทินก็บอกว่าอันนี้จากปากคำคุณธรรมนัส
ครับ
ถ้างั้นเราก็ เป็นรัฐบาลด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ครับ
ถ้อยคำประมาณแถวๆนี้
ว่าเราสองพรรคอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่มีปากคำเรื่องนี้จากคุณอนุทินนะครับอาจารย์
ไม่แน่ใจว่าพูดมาหรือยังผมยังหาข่าวไม่เจอ
ครับไม่เจอเช่นเดียวกัน ครับ
นะครับพอดีพอคุณอนุทินไม่ขึ้นเวทีดีเบตถ้าขึ้นเนี่ยต้องมีคำถามนี้แน่นอน
ครับ
พอดีไม่ได้ขึ้นกันคำถามนี้ก็เลยไม่ถูกถาม
อะฮะ
แต่ผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนคงต้องมีการถามแหละ
ครับครับเดี๋ยวลองไปค้นดู
นะครับแต่ยังไม่ได้ยินคำตอบ
ครับอาจารย์เลยประเมินยังไงทำไมที่4ที่5อาจารย์กำลังจะบอกว่าอะไรฮะ
อ๋อมันไม่เป็นก้อนไง
ครับ
ถ้าสองพรรคนี้ไปด้วยกันเนี่ยตัวเลขมันก็ใกล้ๆ100นะ
ครับ
ถ้าว่ากันตามโพลเนี่ย ถ้าใกล้ๆ100มันก็มันเท่ากับ
อืม
พรรคอันดับ
ครับ
3คือภูมิใจไทยในการเลือกตั้งเมื่อครั้งก่อนนะ คือถ้าใกล้ๆ100เนี่ย แล้วพรรคที่1เกิดตัวเลขเนี่ยเกิน150 ไปพอสมควร
ครับ อือฮึ
รวมกับ2พรรคนี้ก็ตั้งรัฐบาลได้
อืม
หรือพรรคภูมิใจไทยเกิดได้สัก
ครับ
150แล้วพรรคที่4ที่5เกือบ100
ครับ
เขาก็เอาแค่พรรคเล็กมาเติมก็ตั้งรัฐบาลได้เลย
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องง้อส้มหรือง้อแดง
ครับ
แต่พอประชาธิปัตย์ประกาศไม่รวมกับกล้าทำเนี่ย มันก็ไม่มีแล้วไง
อ๋อครับครับ
ไอ้ก้อนเนี่ยที่จะมีประมาณ 70-80 หรือ 100
ก็แตกออก ครับ
แต่นั้นก็ยังกลับมาสูตรเลยกลับมาสูตร3ก๊กเหมือนเดิม
ครับงั้นต้องรอดู
ว่าง่ายคือภูมิใจไทยถ้าจะเป็นรัฐบาลต่อต้องการแดงหรือส้ม
ครับ อือฮึ อืม
นะครับส้มเองก็ต้องการ
แดงหรือน้ำเงิน
แดงหรือน้ำเงิน
ครับ
นะครับส่วนแดงเองก็เหมือนกันครับถ้าเกิดขึ้นวันที่1ก็ต้องการ
วัดใจมาก
ส้มหรือน้ำเงิน
ครับ
นะครับ นี่คือสิ่งที่คือสูตรมันยังเหมือนเดิมฮะ
โอ้โฮ ครับ
สรุปคือสูตรเนี่ยมันมี3สูตรเหมือนเดิม
อือฮึ
ถ้าเรียงตามโพลนะ
อืม
ถ้าหากส้มเป็นที่ 1นะครับส้มจะมีโอกาสรวมกับ
ครับ
แดงมากกว่า
ครับ
รวมกับน้ำเงิน
อือฮึ
น้ำเงินเป็นที่1นะครับ จะมีแค่แดงเท่านั้น
ครับ
เพราะส้มไม่มารวม
ครับ
นะครับแดงเป็นที่1ยังมีทั้งแดงน้ำเงิน
ครับ
แดงส้ม
อยู่ในสมการนี้นะอาจารย์นะ
ก็คือสรุปคือมีแค่นี้
ครับ โอเค
แดงส้มแดงน้ำเงินแล้วก็น้ำเงินแดงเพียงแต่สูตร
ครับ
น้ำเงินส้ม
อา
ยากหน่อย
ส้มน้ำเงิน
ส้มน้ำเงินน้ำเงินส้มก็แล้วแต่
อาๆๆโอเค
น้ำเงินส้มหมายถึงก็ส้มที่ 1นะครับ
ครับ
เพราะว่าส้มประกาศมาแล้วว่าขอเป็นฝ่ายค้าน
อือฮึ ครับครับ
นะครับแต่ในเรื่องของ ส้มแดง
อืม
หรือแดงส้มก็แล้วแต่
ครับ
นะครับหรือน้ำเงิน แดงแดงน้ำเงิน
อืม อือฮึ
เป็นไปได้
ครับ
ส่วน ส้มชวนน้ำเงิน
อืม
ก็ยังไม่ใช่สิ้นทาง
อืม
ถ้าแดงเขาต่อรองส้มมากถ้าส้มไปที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าแดงต่อรองมากก็อาจจะต้องหันไปหาน้ำเงิน
หาน้ำเงินนะ อาจารย์ผมชอบถามให้ฟันธงไม่แน่ใจอาจารย์สะดวกไหมฟันธงหน่อย
ครับ
ว่ารัฐบาลจะสีอะไรเป็นแกนนำในการจัดตั้งอาจารย์
คือถ้าผมดูจาก คะแนนนิยมของโพลต่างๆแล้วยิ่งโค้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
นะครับ ในข่าวนี้เป็นข่าวที่มีการดีเบต
อืม
มากที่สุดนะ
ครับ
คราวที่แล้วก็พูดว่ามากกว่าปี62ละ
ครับ
ปี66เนี่ยปีนี้69
<chuckles> ตามดูไม่ไหวนะอาจารย์
แล้วไม่ได้ดีเบตธรรมดานะ
ครับ
ดีเบตแบบมีการโหวตเลยทันทีอ่ะ
มีโหวตด้วยมีให้แขกเกรซไปถามด้วยอาจารย์ไปถามมานี่เมื่อวานเห็นนะ
ครับ
อ๋อไปถามอะไรนะ <chuckles>
ผมก็ได้รับเชิญจากทาง พอดีของเวทีของ
ครับ
Workpoint ก็น่าสนใจ
ครับดีมากอาจารย์เวทีนี้
ปกติผมก็ไม่ได้ไปนะ
ครับ
ไปเวทีเพราะถือว่าเป็นเรื่องของสื่อมวลชนเขาถาม
ครับ
นะครับ แต่ว่า เวทีของ Workpoint เนี่ยเขาเอาเรื่องจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน
อื้อฮือ
คือตั้งแต่เกิดจนตาย
ครับ
คนไทยเรียกที่เผาศพว่าเชิงตะกอนสมัยก่อนคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักก็เชิงตะกอน
อือฮึ คำอาจารย์ป๋วยเหรอครับอาจารย์
คุณภาพชีวิต
ครับ
นะครับปฏิทินแห่งความหวังตั้งแต่เกิดจนตาย
ครับ
คุณภาพชีวิตของเราตั้งแต่เกิดในครรภ์มารดา มาเป็นทารก
ครับ
การเลี้ยงดูการศึกษา
อืม อือฮึ
อาชีพ
ครับ
นะครับสุขภาพสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็ตายดี
อ๋อ
ความเป็นธรรมกำหนดอนาคตตัวเองด้วยการออกเสียงต่างๆนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยคือสิ่งที่อาจารย์ป่วยได้เขียนไว้นะครับในปี 2516 ว่านี่คือคุณภาพชีวิตของคนไทย
ค่ะ อาๆครับ ครับ อือฮึ
ที่ควรจะเป็น
ครับ
นะครับแล้ว Workpoint เอาตัวนี้เอามาถาม
อะฮะ
เอามาแยกเป็น6ข้อ
ครับ
คำถามแล้วถาม แคนดิเดตนายกซึ่งดีมากเพราะก็เชิญผมด้วยเรื่องนี้ผมก็ไปเลยว่าดีมาก
ครับ โอ้โอ้ครับครับ
นะครับเพราะเราก็ลูกศิษย์ถือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ป่วยอิงภากรอยู่แล้วนะครับผู้เป็นแบบอย่างให้เราเรื่องความซื่อสัตย์แล้วก็การทำเพื่อส่วนรวมโดยไม่หาประโยชน์ใส่ตน
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
นะครับทีนี้
คำตอบ
ประเด็นของเรื่องคือว่า
ครับ
ในบรรดาเวทีดีเบตทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวนี้พอดีเบตเสร็จปุ๊บ โพลมันขึ้นเลยอ่ะ
เห็นโพล
คือ คนเป็นว่าที่นายกสมัยนี้มันก็อยู่ยากขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็ดีอย่างนะ
ครับ ครับ
ทำให้ทุกคนต้องมี commitment คือต้องมีคำรับปาก
ครับ
แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น digital footprint
อือฮึๆ
ที่เรียกว่าตอนหลังก็ตามทวงได้ว่าที่หาเสียงไว้เนี่ย
เออ ครับ
ถึงไหนแล้วใช่ไหมครับประชาชนก็เท่ากับเสียงดังมากขึ้น
ครับ
นะครับทีนี้ในเวทีดีเบตต่างๆเนี่ย ใครล่ะครับที่ผมหมายถึงว่าใครบ้างที่คะแนนดี
อือฮึๆ
ปรากฏคุณณัฐพงษ์เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อ
ครับ
แห่งการดีเบตนะ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคะแนนนิยมของพรรคในเหนือกว่าอยู่แล้วด้วยมันก็เป็นตัวช่วยอยู่แล้วไง
ครับ
ถ้าดูแล้วเนี่ยคะแนนนิยมจากที่ตกไปหลังจากโหวตให้คุณอนุทิน เคยสูงสุดถึง
ครับ
46 ก็ลงไป 30 ลงมาเป็น 20 กว่าตอนนี้เหมือนกับขยับขึ้นมาใหม่
อือฮึ
ต้องติดตามดูต่อไปนะครับในช่วง
ครับ
2 สัปดาห์สุดท้ายกับ 3 วัน
โอเค
ว่าเป็นยังไงทีนี้
ครับ
ถ้าหากว่า เรื่องใหญ่คือเรื่องกระสุน
ครับ
คือผมเนี่ยแปลกใจ มันเป็นเรื่องน่าแปลกใจนะครับ
ครับ
นิด้าโพลเนี่ยผมถือว่าเป็นโพลที่น่าเชื่อถือที่สุดเพราะเห็นมาตั้งแต่เลือกตั้งปี
อืม
66 ว่าเขาแม่น
ครับ
นะครับถ้าว่ากันตามโพลเนี่ยพรรคอันดับหนึ่งคือ พรรคประชาชน แต่ผอ.นิด้าโพลเขาเอ่ยชื่อนะครับ
ครับ
อาจารย์สุวิชาเป้าอารี
อือฮึ
ก็ดันวิเคราะห์ว่าแต่พรรคอันดับหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทย
เอออ๋อ
มันแปลกไหมล่ะ
เออมันระเบียบวิธีวิจัยมันเป็นยังไงอาจารย์แล้วก็ <chuckles>
นั่นสิ ก็ถามทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งถามทั้งแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ อืม
นะถามทั้งว่าที่นายก
ครับ
ออกมาเนี่ยส้มก็นำทุกอัน
อือฮึ
แต่ว่าผอ.ทำวิจัยบอก
ครับ
ว่าพรรคภูมิใจไทยจะมาที่หนึ่ง
หรือเป็นมุมมองวิเคราะห์จากท่านอาจารย์สุวิชาเฉย
เขาอธิบายประมาณมันมีปัจจัยอื่น
ๆครับ
ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมหมายถึงว่า
อือฮึ
พรรคส้มเนี่ยถ้าว่ากันตามโพลต้องเป็นที่หนึ่งแต่ว่าในความเป็นจริงนิด้าโพลนะครับผอ.บอกว่าไม่ใช่ที่หนึ่ง
อือฮึ ครับ
เขาพูดอย่างนี้
อา
ผมไม่ได้บอกมีพรรคใด
ครับ
มีปัญหานี้นะ
อือฮึ
ผมอ้างอิงคำของผอ.นิด้าโพล
ครับ
เพราะว่ากระสุนจะชนะกระแส
อืม
เขาพูดอย่างนี้
อือฮึ
กระสุนเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรครับ
ครับ
มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เบี้ยเลี้ยงของ ผู้ช่วยหาเสียง
อืม
หรือค่ารถ ของหัวคะแนนน่ะ
ครับ
มันอาจจะมีความหมายมากกว่านั้น
อือฮึ
กระสุนที่หมายถึงการที่ใช้เงินเข้ามาจูงใจ
ครับ
อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมก็คิดว่า
อืม
มันยังอยู่ด้วยว่าไอ้การ เรื่องนี้มันจะมีจริงหรือเปล่า
ครับ
การทำงานในพื้นที่ด้วยปัจจัยพวกนี้มันมีขนาดไหน นะครับย้ำนะครับว่านี่ผมอ้างอิงคำของผอ.สุวิชาเป้าอารีไม่ได้บอกพรรคไหน
ครับครับ
มีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่า
ครับ
ไม่ควรมีพรรคใดทั้งสิ้นนะครับที่จะ จูงใจ ประชาชน
ครับ
ผู้เลือกตั้งด้วยเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำให้ประชาธิปไตยต้องเบี่ยงเบนไปด้วยเรื่องนี้แล้วกลายเป็นข้ออ้างนะครับของ
ครับ
การจะมาล้มล้างประชาธิปไตยในอนาคตได้
ครับ
นะครับผมคิดว่าตรงนี้คือข้อสำคัญมาก
ครับ
ประชาชนตัดสินกันด้วยเสียงอันบริสุทธิ์ของประชาชนนี่แหละ
ครับอาจารย์เดี๋ยวชวน
จะเลือกพรรคไหนไม่สำคัญครับมันคือเสียงเราทุกคนที่จะกลายเป็นรัฐบาลจากหีบบัตรเลือกตั้ง
ครับ ครับ ครับ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.